ยิ้ม <laughs> ด้วยความสุขเลยครับ ตัดสินใจทำทันทีครับเลย ไม่ลังเลดีใจมากเลยครับที่มาใช้บริการที่เดอะเดนท์ครับ ชื่อตรัยภพ ศัพทเสวีนะครับ อายุ 48 ปีครับ มีปัญหาเรื่องใส่ฟันปลอมนะฮะนานมาก จนมาปีนี้รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำครับ เพราะว่ามันเสียบุคลิกอีกหนึ่งแล้วก็หนึ่งในการพูด ซึ่งใช้ฟันปลอมไม่สะดวกครับ ก็เลยตัดสินใจทำ ก็ทำแล้วโอเคมากเลยครับ จน วันหนึ่งอยากจะทำก็ ศึกษาตามหาตามอินเทอร์เน็ตครับพูดง่ายๆคืออากูนี่แหละครับจนไปเจอเดอะเดนแล้วก็พบคลิปคุณหมอโชค อธิบายจนผมมั่นใจ คุณหมอโชคอธิบายได้ เกิดความมั่นใจแล้วก็ กล้าที่จะทำเลย ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ที่เดียวเลยครับ คือได้สอบถามมาทาง เบอร์โทรที่มีไว้ในเว็บเพจ ของเดอะเดนแล้วก็เข้ามาปุ๊บบรรยากาศเห็น สิ่งแวดล้อมได้เจอคุณหมอ ตัดสินใจทำทันทีครับเลย ไม่ลังเลมั่นใจแล้วก็คือใช้เวลาไม่นานในการตัดสินใจครับ รากเทียมก็คือผมได้ยินมานานแล้วครับแต่ว่าคือด้วยความกลัว จริงๆก็อยากจะทำตั้งหลายปีแล้ว เพราะว่า มันด้วยการที่ใส่ฟันปลอมแล้วก็ไม่มั่นใจ หลังผ่าตัดนี่ความมั่นใจมาขึ้นเต็มเลยครับ อยู่ๆเหมือนมีฟันทดแทนขึ้นมา ซึ่งใกล้เคียงกับฟันจริงถึง 90% อัพเลยฮะ ก็ตอนแรกก็ยังไม่ยิ้มไม่มั่นใจ เดี๋ยวนี้พักหลังมาผมยิ้มได้เต็มที่ยิ้ม <laughs> ด้วยความสุขเลยครับ ขอบคุณครับพนักงานขอบคุณคุณหมอครับ ให้ความมั่นใจแล้วก็มีความใจดีเป็นสุภาพครับ ให้ความ ตอบข้อของสงสัยของผมทุกคำถามจน ผมไม่กังวลเลยในการทำรากเทียมครั้งนี้ครับ ซึ่งผ่านไปด้วยดีแล้วก็ผม ดีใจมากเลยครับ ที่มาใช้บริการที่เดอะเดนครับ ครับก็อยากจะเชิญชวนครับ คนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องฟันนะฮะขอให้มั่นใจที่เดอะเดนนะครับ เดอะเดนเป็น สถานที่ที่ ผมเนี่ยมั่นใจและก็อยากเชิญชวนทุกคนมาทำใช้บริการที่เดอะเดนครับ